หนูต่ออะไรไหมโอเค
นี่เราก็ต้องมองกล้อง
หนูต้องมองอย่าง
มองจอ
สวัสดีค่ะ เจนิส BNK48 TeamBIII ค่ะ รู้สึกแปลกอะไม่ค่อยพูดชื่อตัวเองเท่าไหร่ เวลาแนะนำตัว
เอาแล้วเธอพูดชื่ออะไร
ไม่ catchphrase ไง
อ๋อ
อ๋อ
แล้วหนูก็ลืมพูดตลอด
ได้
อ่ะมีตำแหน่งเอาตำแหน่งด้วยค่ะ
ตำแหน่งด้วยค่ะ
ตำแหน่งอะผู้รักษาการความปลอดภัย
อันนั้นมัน
คนละตำแหน่ง
คนละออฟฟิศ
คนละออฟฟิศกันแล้ว
ออฟฟิศ
อันนั้นออฟฟิศ
ทำหลายหน้าที่
ตำแหน่ง
ก็รักษาการจากข้างหลัง เป็นรองกัปตันค่ะ
แปลกว่ะ
เงียบอ่ะ
มีเอฟเฟกต์ไหมอะตุ้งตังตุ้งตุ้ง
ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์เลยอ่ะ
จริงค่ะ สวัสดีค่ะ ปูเป้ BNK48 ทีม N5 ค่ะ
คืออะไร
5 บา
นี่คือท่าใหม่เหรอ
ท
ตำแหน่งใช่ ตำแหน่งแอดมินค่ะ
อ้าว อ่ะฝั่งไหน
แล้วไงต่อ
ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ Digital Live Studio นะคะ ประจำวันที่ 3 สิงหาของเรานะคะ
วันที่3 ประจำวันที่3
ใช่ ในสคริปต์บอกมีประจำวันที่ 3 สิงหานะคะ
ซึ่งเป็นวันจันทร์
กำลังจะพูดว่า theater ไม่ใช่ Digital Live Studio ของเราประจำวันที่ 3 สิงหาไม่ได้เป็น Digital Live ธรรมดา เพราะว่ามันชื่อว่า BIII and N5 Together ค่ะ
Together นำกันเด้อ
มีชื่อด้วยเหรอคะเนี่ยว้าวข้างหลังไงนี่ไงก็ชื่อกระบอกอยู่
มีชื่อด้วย ใช่ลายมือขยิกขยือมากเลยนะคะใครเก่งนะ
อ่ะก่อนอื่นนะคะเรามาแนะนำตัวดีกว่า ชื่อเสียงเรียงนามว่าวันนี้ทีม BT มีใครมาบ้างและทีม N5 มีใครมาบ้างค่ะ
ได้เลยค่ะ
เริ่มที่ BT ก่อนได้เลยค่ะ
รวมไหมหรือเดียวเลย
เขามีแบบรวมอ่ะเขามีแบบ
ใส่เดียว
รวมก็คือถามเฉยๆค่ะว่ามี
เมื่อกี้แววตาใสเลยนะแบบ
ไม่เตรียมก่อนเลย
อ่ะงั้นพี่ก่อน ได้ เพราะว่ายศต่ำสุดตอนนี้ในนี้มียศนี้มียศ สวัสดีค่ะ BNK48 ทีม BIII แก้วค่ะ
ต้องทำท่าห่วงอะไรด้วยป่ะ
เดี๋ยว
ห่วง
ทำเป็นห่วงใยถ้าห่วงใย
อ๋อ ท่าห่วงใย
ว่าจริง ๆ เป็นปู
เฮ้ย
ปูอะฮะ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อ
ต่อหนูต่ออะไรไหมโอเค
นี่เราก็ต้องมองกล้อง
หนูต้องมองอย่าง
มองจอ
สวัสดีค่ะ เจนิส BNK48 TeamBIII ค่ะ รู้สึกแปลกอะไม่ค่อยพูดชื่อตัวเองเท่าไหร่ เวลาแนะนำตัว
เอาแล้วเธอพูดชื่ออะไร
ไม่ catchphrase ไง
อ๋อ
อ๋อ
แล้วหนูก็ลืมพูดตลอด
ได้
อ่ะมีตำแหน่งเอาตำแหน่งด้วยค่ะ
ตำแหน่งด้วยค่ะ
ตำแหน่งอะผู้รักษาการความปลอดภัย
อันนั้นมัน
คนละตำแหน่ง
คนละออฟฟิศ
คนละออฟฟิศกันแล้ว
ออฟฟิศ
อันนั้นออฟฟิศ
ทำหลายหน้าที่
ตำแหน่ง
ก็รักษาการจากข้างหลัง เป็นรองกัปตันค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะปัน BNK48 ทีม B3 ค่ะ
เป็นจ่าฝูงค่ะ
จ่าฝูงเป็นหัวหน้าแมมมอสค่ะ
หัวหน้าแมมมอส
เป็นหัวหน้าแมมมอส
งั้นฉันเป็นแมมมอสเด็กดัมโบเป็นดัมโบ
แมมมอส มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ยศต่ำสุดนะฮะ
ได้ค่ะ
ผู้สาวมาจากบ้านไหน
ผู้สาว
ตัดอ้อย
พี่มาจากจังหวัดอะไรคะ
รีบมาจากจังหวัดอะไรคะ
มาจากสุรินทร์ ไม่ใช่ก็เอ้ยเอาไงเนี่ยสรุปจะให้แนะนำตัวหรือว่า
แนะนำตัวก่อนก็ได้อะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ออน BNK48 ค่ะ ทีม N5 ค่ะ N5 แปลกว่ะ
เงียบอ่ะ
มีเอฟเฟกต์ไหมอะตุ้งตั้งตุ้งตุ้ง
ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์เลยอ่ะ
จริงค่ะ สวัสดีค่ะ ปูเป้ BNK48 ทีม N5 ค่ะ
คืออะไร
5 บาท
นี่คือท่าใหม่เหรอ
ตำแหน่งใช่ ตำแหน่งแอดมินค่ะ
อ้าว
แอดมิน
ค่ะ สวัสดีค่ะ กัปตัน N5 ค่ะ ตะวันเป็น BNK48 ค่ะ
ดูก็รู้ว่านัดกันมาแต่งตัว
ใช่
พวกเธอไม่ได้นัดหรอ
ไม่ได้นัด กากระอ่วนฮะ
ไม่ได้นัดเลยเหรอคะจริงๆเหรอคะเนี่ย
อ่ะ พูดกันก่อนดีกว่าว่าทำไมถึงใส่สีแบบนี้มาทำไมเราถึงใส่สีนี้มา มันต้องมี
ออนมีอะไรจะเปิดเผยไหมฮะ
ไม่เอาของเธอก่อน
เป็นกบฏ
ผมเป็น
กบฏเอาไว้ที่หลัง
เป็นกบฏตั้งแต่โพสต์รูปใน IG นะคะไปแล้วกับ butterfly คนงงหมดเลย
ได้ข่าวว่าก็คือเราบีบในไลน์กลุ่มแล้ว แต่เพื่อนก็คือไม่ได้อ่านไลน์กลุ่ม
ตอนแรกเขาก็คงนึกว่าอ๋อทีมแหละทีมแหละ
สักพักหนึ่งเอ๊ะ
ไม่ใช่
butterfly มา
butterfly มาก่อนเพื่อนเลยนะ
เขาเรียกว่าผู้มาก่อนการ คือลงก่อนที่ BT เขาจะลงอีกนะแล้วสักพักคนก็แบบเอ๊ะทำไมออนก็แบบ butterfly ออนอยู่ BT หรอ
BT หรอ
BT หรอ ไม่ใช่จ้านั่นแหละเราตลกสุดก็คือ N5 จะคือเราไม่ได้มีการนัดกันเลย
ใช่
ใช่
คือเหมือน BT ยังนัดกันมาใช่ไหมโพส something like that อะไรประมาณนี้ปะหรือว่า
อ๋อให้มันไปในทางเดียวกัน
ให้โพส
แบบต้องปิดหน้าด้วยปะ
ไม่ได้นัดแต่ว่าไม่ได้แต่งหน้า
แค่
ก็เลย
ปิดกันหมดเลย
ไม่เธอลองคิดภาพโพสเราเป็นอย่างนี้
ปัสนา
ไม่ได้
อยู่ลัทธิอะไร
มันก็ไม่ได้มันก็เลยต้องแบบมีเบี่ยงมีอะไรอย่าง
อ๋อบางคนมีเอฟเฟกต์แบบ
เหมือนปล่อยพลังเลย
ไม่ละ N5 เจอปะก็นี่ก็แบบเอ๊ะโพสกี่โมงนะ ก็เลยลองไปถามในกลุ่มจะสอบโอ้ยมีคนลง N5 แล้วคือน้องทุกคนมาหน้านิ่งกันหมดเราก็แบบสงสัยคงตีมหน้านิ่งแล้วก็แบบ จัดให้ปรากฏจ้าใส่หวาน
ใส่หวาน
ใส่หวานใส่
ใส่หวานค่ะ
แล้วตลกสุดคืออะไรคือโพสเสร็จแล้วก็เข้าไปอ่านในกลุ่มตึ้งอ๋อตอนงั้นเรานัดกัน5 โมงเนาะ แล้วนี่เราไปแบบบ่าย 3 ครึ่งบ่าย 4อ่ะนี่ก็แบบ
ขอแคปชั่นอีโมนด้วยนะ ตึงตึงแต่ละคนนั่นคืออ่านมากเลย
สายตาใส่อีกแล้วว่างเปล่า
ตาว่างเปล่าเลยอ่ะ
อันนี้
กลับสู่พิธีกร
พูดเรื่องสีใช่ไหม
พูดเรื่องสีก็
ครับผม
จริง ๆ แล้วสีประจำทีมเรา มันไม่มันใช่สีประจำทีมว่าก็ใช่แหละ มันก็คือดำทอง
อ่า
ประมาณดำทอง แต่ว่าพวกเราก็ไม่ได้มีเสื้อผ้าสีทองกัน
เพราะว่า
น่าจะหายากไปนิดนึง
ไม่มีทองค่ะ
เมื่อวานมีโอลีเสนอให้เขียนทองอทองตรงนี้เลยจะได้เป็นดำทอง
หรือไม่เราน่าจะไปวัดก่อนเผื่อแบบ
นี่ปันแปะทอง
เออ
accessory ดู
ก็เลยนี่ก็ทอง
ฝืนๆเนาะ
accessory ของใครของพี่สไตลิสต์ BNK48 นะคะไปจิกมาน่าจะมาจากสักชุดหนึ่งสักสิ่ง
ไปจิกมา
อันเนี้ยฉันจำได้ไว้ว่า ฉันเคยใส่สักสิ่งหนึ่งอะ
หรอ เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้มันเป็นสำหรับออกงาน
จริงเหรอแต่รู้สึกเคยเหมือนเคยเห็นอะ
ต้องมีคนเคยใส่ออกงาน
สำหรับชุดราตรี
เป็นของ
ใช่ อันนี้ก็คือพวกเราจุ๊บแจงมา ให้มันมีสีทอง
ทองสักนิดนึง
ใช่เพราะว่าสีทีมเราก็เป็นดำทอง ก็เลยใส่สีดำ
อ่ะแล้วสัญลักษณ์ทีมของเราก็คือ
วิปัสสนา
Butterfly มารายงาน
มารายงานตัวเมื่อวานคนมาเมนเยอะมากว่าแบบมารายงานตัวมารายงานตัวอย่างเงี้ย
เออไม่ใช่อินทรีแดงไม่ใช่ปูนะคะแต่เป็นผีเสื้อนะ
ผีเสื้อ
ใช่
เพราะว่าอะไรถึงเป็นผีเสื้อ
ก็คือเพราะว่า B3 ใช่ไหมคะ ถ้าเราเขียนตัว B อะไรเงี้ยกับ 3 กับด้านไปกับด้านมา มันก็จะเหมือนปีกผีเสื้อสองด้านอะไรอย่างงี้
แล้วก็เป็นเลข 3ด้วย
ก็ เป็นเลข 3 ด้วย แล้วก็ตอนแรกจริงๆ มันจะมีหนวด เดี๋ยวมันจะมีอย่างอื่นที่จะให้ทุกคนเห็นหนวดของมัน เออ แล้วก็ในเพลง stage เราก็จะมีเพลงแบบว่าโอชิเบะอย่างนี้ที่แบบเกี่ยวกับเกสรดอกไม้ แล้วก็มีผีเสื้อให้มันสอดคล้องกันอะไรอย่างงี้ แล้วก็ผีเสื้อมันก็ดูเป็นอะไรที่รักอิสระโบยบินได้อะไรอย่างงี้ ก็ดูมี story ส่วนท่ามือก็คือมาจากเป็น B
B
แล้วก็แห่ออกมาเป็น T แล้วก็เกี่ยวใกล้กันก็เป็นแบบ infinity อะไรประมาณนี้ค่ะ ใช่ อันนี้ก็คือที่มาของสัญลักษณ์ทีมค่ะ
เย้
ว้า
ครับผมว้า
ว
detail เยอะนะเนี่ย
detail เยอะเขามี story
เขามี story หันมาฟังเราแป๊บนึง
เราต้องเตรียมมันก่อนไหมนะวะ
ใช่ทางเรามีหลาย draft มาก
โอ้โห
มีหลาย draft ด้วย
เพราะว่าคนร่วมออกแบบเยอะ
ใช่
มี candidate เยอะ
เขามี candidate
โอ้โห
ของเรามีโพลโหวตเยอะมากนะ แบบว่า
โหวตซึ
โหวตสี
โหวตสีโหวตสไตล์
โหวตสีโหวตสี
โหวตสีโหวตสไตล์โหวต compose
เออ
เออเอาดี
เอาดีมีลายสู้เปล่า
ทางนี้ก็มีโหวตเยอะ แต่ไม่มีใครโหวตเลย
โพลตั้งไว้เฉย
คนตั้งคือแห้งมาก
โพลหมดอายุ
เออ ต้องแบบว่า ต้อง mention หาทุกคนนะ at แล้วก็ทุกคนเลยนะว่า มาโหวตเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นไม่มีใครโหวตไม่เข้าใจ
ทุกคนจะเป็นอะไรก็ได้อะไรก็ได้
ของพวกเราก็มีบ้างนะ แต่เราก็สมมติว่าเราตั้ง 11 โมงแล้วก็คนโหวตมาประมาณ 2-3 คนอะไรอย่างงี้ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยว 11 โมงครึ่งปิดโหวตปิดโหวตก็คือมีประมาณ 5 คนโหวตก็เอาอันนั้นแหละ 5 คน
จริงเหรออ๋อเขาแบบ
เดี๋ยวเราจริง ๆ เราจะมีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนเห็น แต่ก่อนอื่นขอพูดถึงทีม N5 ก่อน
ได้ค่ะ
เขาดูมี story แล้วเล่าละเอาความจริง
มีเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยเราคือไม่ก็เดี๋ยวเราจะสร้าง story ด้วยกันไง
เออจะได้
เอาอย่างนี้นะสร้างหน้างานอีกแล้ว
หน้างาน
งานถนัดเลยแหละ
ไม่คิดมาก่อนอะเห็นอะไรก็สร้างอย่างนั้น
ก็คือถ้าเราเป็นแบบนี้
เป็น N เป็น 5
ก็คือจริงๆมันก็ง่ายคือตัว N กับตัว
ตัว V
ใช่เป็นเลขโรมัน ตัว V ไปได้ตรงโรมันเลข5แล้วก็เป็น N5 แบบนี้ ง่ายๆ
simple แต่มีอะไร
simple ใช่เลย
มี symbolic นิดนึงใช่เป็นมินิมอล
ใช่คือจริงๆแล้วว่าสีในเล็บเราอ่ะคือสีนี้เลย
สีนี้
จริงเหรอ
ใช่
แต่ว่านี่ตรงธีมเป็นคุณสองคนไม่ตรงธีม
ใช่หาไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
สีมันจี๊ดจ๊าดมาก
เฮ้ย
หันหลังไปก่อนหันหลังไปก่อน
พี่ออนต้องมีไหม
นับ1 2 3ไอ
แสบมากในจอนี้ยังแสบเลย
โยนเสื้อเลยนี่คือ
โอ้ย
ไม่บาน
ไม่บานเย็นนะใช่เป็นแบบ
เออ
shocking เป็น hot pink นั่นเอง
ใช่
จะมาเรียกบานยงบานเย็น
ยังไม่ถึงยัง
no บานเย็น no บานเย็นจริงๆแต่เก็บเศษซากก่อนนะ
ไม่ได้ ใช่นี่คือสี นี่คือสีตามเล็บจริงๆว่าเป็นสี hot pink ค่ะ
เพราะว่าเป็นแบบสนุกสนานขึ้นมามากกว่า อันนี้จะเรียบร้อยหน่อย
ใช่ดูเรียบร้อยดูหวานไปหวานกรุบไปหน่อย
มีความเปรี้ยวด้วย
มีความเปรี้ยว
คือเนื่องจากว่าที่แต่งตัวมาประมาณนี้เพื่อที่จะบอกว่า N5 เรามีหลายสไตล์ค่ะ ไม่ใช่แค่หวานอย่างเดียวเราจะมีแบบเผ็ดขิง
เผ็ดขิง
อะไรคือเผ็ดขิงอ่ะ
เรามีเผ็ดขิงแบบ
เผ็ดแบบมีประโยชน์
เผ็ดแค่นิดเดียว
เผ็ดแบบมีประโยชน์
ไม่ถึงพริกนะถึงแค่ขิง
เผ็ดแบบมีคุณค่าทางโภชนาการ
ถึงพริกถึงขิง
เผ็ดแบบมีคุณค่าโภชนาการนั่นเอง
จริงเหรอ
เผ็ดข่าเผ็ดตะไคร้อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเรามีเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะ
ตอนนี้เลยเหรอคะ
วันนี้
วันนี้นะคะ เป็นรูปภาพหนึ่งรูปนะคะ
มาคืออะไร
ขึ้นเลยขึ้นมาเลยค่ะ
มาค่ะ
มาค่ะ ไม่อะ
ไม่มาไม่มา
อ่ะ1 2 3
ชมพูจริง อันนี้ชมพูจริง
คิ้วโก่งจริง
คิว
เฮ้ยดูแบบ
ยก
ดูแบบ
คุณเห็นสามหนวดยังคะที่เราหมายถึง
สามหนวด
คุณเห็นหนวดดำรงของเรายัง
มันคือ B3 ไงสามหนวด
B3 ใช่ มันก็จะเป็น B สองด้านแล้วก็เป็น 3
ดูอีกทีอาจจะเป็นเหมือนเป็นแสงไกด์แบบแสงนำทางในชีวิตของเราเว้ย
คิด
อันนี้ไม่ได้คิดที่หลัง
เพิ่งคิดเมื่อกี้
N5 นี่ไง N5 เหมือนเราเป็นจังหวะหัวใจ
จังหวะหัวใจ
อยู่แต่ก็ตึกตักเพราะว่าเจอน่ารัก
พลังในใจฉัน
ได้ไหมแบบนี้
นั่นแหละ แต่ขอถามก่อนได้ไหมคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเมื่อวานทางเพจ IG เพจอะไรล่ะ IG Story ของ BNK ได้มีการลงรูปที่เป็นแบบประสานวิทยายุทธ
เป็นแบบเก้าช่อง
อันนี้ขอถามได้ไหมฮะว่ามือใครเพราะเป็นคำถามมากเลยนี่มือทีมงานหรือเปล่าคะคือแบบคือทำไมอู้
เธออยากบูลลี่มือเพื่อน
เฮ้ยแป๊บมือตะวันเหรอ
มือหนูเอง
จริงป่ะ
เฮ้ยตอนหนูนั่งรถ กับเป้หนูก็แบบเป้มือใครมันมืดขนาดนี้วะมือใครเนี่ย
เขาปรับแสง
มือกัปตันของทั้งสองทีมเอง
เอาพี่ขอโทษ ไม่คือเราขึ้นใน IG Story นี่ก็แซวเต็มที่เลยจ้าบอกว่า
ต้องไม่ใช่เพื่อนเราแน่ใช่ไหมคะ
คือนิ้วหนูมันก็ไม่ได้สั้นขนาดนั้น
ใช่หนูก็รู้สึกว่าในนั้นนะมันดูสั้นเกินจริง
ไม่แล้วคือมันเบี้ยวเพื่อนมันอย่างเงี้ยมันเหมือนนอนออ่ะเขาเรียกว่าไงเหมือนรู้ว่าเกรงอ่ะ
เกรงตอนถ่ายเกรง
หลาย
แล้วเหมือนคุณบี้เขาก็แบบไปใส่ฟิลเตอร์
ฟิลเตอร์แบบ
เข้มหน่อย
ให้มัน
เหมือนปรับ contrast เข้มเลย
ทำซะมือหนูแก่เชียว มือหนูมีริ้วรอยเลยอ่ะ
ทุกเส้นออกมา
คือเราก็คิดคือมันปรับเข้มเกินนี่ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะใช่มือแบบเด็กสาวผู้มีความฝันของเรา นี่ก็เลยแบบเต็มที่เลยจ้านี่ก็แบบ
หวานไม่เห็นสินะ
ตอนแรกที่เห็นนะตอนแรกจะทักไปแล้วหวานทำไมปล่อยให้ใครมาถ่ายรูป
มือเพื่อน
ทำไมปล่อยให้ใครมาถ่ายรูปแบบสัญลักษณ์ทีมของเรา มันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
สรุป
เอง
เพื่อนเอง
ฉันเอง
แต่ฝั่งนี้เขาเล็บ
ฝั่งนี้ดูออกเพราะว่าเล็บ
ได้เล็บได้
แต่ออกไปแล้ว